ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมา ปั๊มฉายา PB ก่อนอื่นเราก็ซื้อฉายากันก่อนเลย อันนี้เป็นบอทออกห้องนะครับ ชิดมุมออกห้องคำสั่งออกห้องเอง ไรเฟิลจะจมก่อน อาจจะแหลกนิดนึงนะครับ พอดีคอมเก่าแล้ว คำสั่งออกห้องนะครับคำสั่งออกห้อง เดี๋ยวรอดูเลย แต่อาจจะออกช้าหน่อยนะ แต่ ออกแน่ๆ ไก่เข้ามาครบยัง นี่นะครับปั๊มฉายา ชนะให้ได้ ปึ๊บ แล้วเราก็พิมพ์ @2 ปึ๊บ แล้วก็รอบอท เฮ้ย ลวนนี่นะครับบอทตัวได้ออกละ อุ้ยเมาส์เป็นไรไปเนี่ย ออกครบทุกตัว เป็นไง นี่ครับบอทเวมแวร์ตรงนี้นะครับ มันเมาส์ลวนปรับเมาส์ไวเกิน ผมปั๊มบอทไว้โอเคผมก็มานำเสนอแค่นี้ อยากจะให้แจกหรือ จะให้ผมขายดีก็ ลองคอมเมนต์มานะครับสอบถามอะไรได้